สวัสดีครับอยู่กับ TGG อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับคลิปรีวิวปืนเจลไฟฟ้ากันเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับปืนกลเล็กรุ่นยอดนิยมเลยนะครับผมที่ว่าใครเห็นเนี่ยน่าจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับวันนี้เราอยู่กับ Sijun MP5 นะครับผมของ Sijun นะตัวนี้นะครับตัวนี้จะทำอะไรได้บ้างนะครับวัสดุจะเป็นยังไงนะครับแล้วจะยิงดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมรีวิวตัวนี้ให้ดูกันเลย MP5 นะครับผมก็เป็นรุ่นปืนยอดนิยมนะครับทั้งแบบปืนจริงนะก็ยอดนิยมใช้กันทั่วโลกนะครับผมแล้วก็ปืนของเล่นก็ยอดนิยมเหมือนกันนะครับทั้งในวงการบีบีกันนะครับปืนเจลก็มีหลายโมเดลให้เลือกสรรกันนะครับผมนะตัวนี้เป็นMP5 ตัว A1 คือธรรมดาเลยคือเป็นตัวธรรมดาเลยแหละนะครับผมก็ประกับปกตินะครับพันท้าย fix ปกตินะครับผมไม่ได้มีรางอะไรเลยนะครับผมเป็นตัวพื้นฐานเลยนะครับ จริงๆก็จะเหมือนกับตัวไซมาที่ผมเคยทำไปยกเว้นพันท้ายนะครับไซมาพันท้ายมันเป็นแบบยืดหดอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งตรงนี้จริงๆก็มีรางยืดหดได้เหมือนกันนะอาจจะเอาพันท้ายมาใส่กันได้ด้วยซ้ำนะผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตัวนี้ที่ได้มาเป็นพันท้ายแบบสต็อก full stock แบบนี้นะครับผมก็จะทาบแบบเต็มๆไปเลยอย่างนี้นะครับปรับไม่ได้อะไรเลยนะมีแค่ห้อยสลิงให้ตรงนี้นิดเดียวนะครับผมเป็นแบบเกี่ยวด้วยนะไม่ใช่ QD นะครับก็ต้องหารุ่นสลิงกันเอานะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยคล้ายกันมากนะครับเดี๋ยวผมจะพูดไปทีละส่วนละกันเริ่มจากปากกระบอกปืนก่อนนะครับปากกระบอกปืนเนี่ยมันพลาดไม่ได้อยู่แล้วนะตัวนี้ต้องเป็นเกลียว 14 มิลมาให้นะครับผมซึ่งก็เป็นเกลียว 14 มิลจริงๆแหละแต่ว่าตัวนี้เป็นไนลอนนะครับผม ปลอกลดแสงที่เขาให้มาเนี่ยเป็นปลอกลดแสงของ MP5 นี่แหละแต่ว่ามันใส่เป็นไนลอนนะครับเป็นไนลอนนะครับเกลียวค่อนข้างแน่นนะครับผมต้องใช้แรงนิดนึงก็เลยหมุนช้าหน่อยนะครับอ่ะโอเคออกแล้วนะครับปลอกลดแสงที่ให้มาตอนนี้เป็นไนลอนนะครับก็เป็นทรงนี้เป็นทรงนี้นะครับผมส่วนตัวปากกระบอกปืนของเขาเนี่ยจะมีเกลียว 14 มิลมาให้ตรงนี้นะค่อนข้าง เยอะอยู่เหมือนกันหมายถึงเกลียวค่อนข้างลึกอยู่ก็ต้องหมุนหลายรอบหน่อยนะครับแล้วก็มีท่อยื่นออกมาให้ด้วยนะครับพร้อมสำหรับการติด hop-up เลยนะครับผมแล้วก็ไอตัวปากแรกที่เขาให้มาเนี่ยกว้างมากนะครับคือครอบใส่ hop-up ได้สบายแน่นอนนะครับตัวนี้พร้อมประกอบลงเล่นได้เลยนะครับสุดยอดนะครับสุดยอดตัวชิ้นเนี่ยเป็นไนลอนหมดเลยนะชิ้นท่อนอกกับชุดนอกเป็นไนลอนหมดเลยนะครับเดี๋ยวพูดต่อไปนะครับขอใส่คืนก่อน <laughs> คือเกลียวมันแน่นค่อนข้างแน่นกับไอตัวปากที่เขาให้มานิดนึงเวลาหมุนทีนึงมันจะต้องออกแรงนิดนึงมันทำให้หมุนช้า นะครับผมอ่ะ ประมาณนี้นะครับผมถัดเข้ามานี่ตรงตัวประกับหน้านะครับชุดประกับหน้าแล้วก็ตัวท่อแก๊สเนาะตัวนี้นะครับผมก็เป็นไนลอนเหมือนกันนี่แหละนะครับข้างหน้าเนี่ยมีศูนย์หน้าที่เป็นวงกลมขีดแบบนี้ ตามสไตล์ MP5 เลยนะครับศูนย์หลังเนี่ยก็เป็นตัว เหมือนลูกบิดอ่ะเป็นเหมือนเป็นท่อลูกบิดแบบสไตล์ MP5 นั่นแหละนะครับผมไม่รู้ชื่อเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมอ่ะประกับหน้าข้างล่างนะครับก็เป็นที่จับที่ไว้สำหรับรองมือนะครับผมรองมือซึ่งตรงนี้ทำหน้าที่เป็นห้องเก็บแบตเตอรี่ด้วยนะครับผมวิธีการเข้าถึงห้องเก็บแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีหมุดอยู่ข้างหน้าตรงนี้ นะครับเหมือนตัวของ Cyma เลยนะครับเราปลดหมุดตัวนี้ออกนะครับผมดึงหมุดตัวนี้ออกชึบนะครับผมเราจะสามารถเปิด ฝาประกับออกมาได้นี่แล้วเราก็จะเจอกับชุดแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ XT30 นะครับผมใส่แบต 11.1 โวลต์ไว้แล้วนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวค่อยมาลองยิงกันดูนะครับเดี๋ยวขอใส่คืนก่อนนะครับ โอเคเข้าแล้วนะครับชึบอ่ะพอเข้าแล้วก็ใช้ได้นะครับล็อกแล้วนะครับลองยิงดูสิ นี่อย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมต่อไปมาดูที่คันลังนะครับผมคันลังก็อยู่ฝั่งซ้ายของตัวปืนนะครับผมปืน MP5 นะคันลังก็อยู่ฝั่งซ้ายเพราะว่าปกติถ้าเราจับมือขวาใช่ไหมนี่เราจับมือขวาอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็เข้าถึงคันลังได้เลยจากมือจับตรงนี้นะครับผมอย่างนี้ตัวคันลังก็สไตล์ MP5 นะครับเราสามารถดึงถอยกลับมาอย่างนี้ แล้วตบขึ้นอย่างนี้ได้นะครับค้างโบไว้นะครับตัวโบก็จะเปิดนะฝาโบก็จะเปิดค้างไว้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็เมื่อกี้ถ้าใครได้ยินจะมีเสียงปั่นแม็กด้วย นี่ นะครับก็ตัวนี้ก็มีปั่นแม็กนะถ้าดึงสุดก็จะเป็นปั่นแม็กนะครับแล้วก็ตบขึ้นได้นะครับผมแล้วขากลับก็ตบแบบ HK slap ได้นะครับ นี่ตบได้เลยนะครับผมมันก็จะดีดคืนนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นลูกเล่นของ MP5 ที่เป็น signature นะของ HK ตัวหลายๆตัวของ HK ที่ว่าทำ HK slap อะนะครับผมก็ เปิดฝาคัดปอกใช่ไหมเปลี่ยนแม็กก่อนนะครับเอาแม็กใหม่มาใส่นะครับแล้วก็ตบนี่อย่างนี้นะครับอันนี้ของจริงนะแต่ว่าของเล่นนะเราตบเลยไม่ได้เพราะว่าถ้าแม็กใหม่มาใส่มันยังไม่ได้ปั่นแม็กใช่ปะถ้าเราค้างอยู่เงี้ยแล้วเราเปลี่ยนแม็กก่อนปุ๊บเราเปลี่ยนแม็กเสร็จนะครับแม็กใหม่เข้ามาเนี่ยยังไม่ได้ปั่นแม็กเราต้องดึงปั่นแม็กก่อน เนี่ย แล้วค่อยต่อยแล้วค่อยปล่อยนะครับไม่งั้นมันก็ไม่ปั่นแม็กนะครับถ้าตบ HK เลยมันจะไม่ปั่นแม็กนะครับก็ อ่ะลูกเล่นแล้วกันนะ <laughs> ใช้จริงก็ต้องดึงคันล้างเองอยู่ดีอย่างนี้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเข้ามาสู่ที่ตัว receiver นะครับบนล่างนะครับผมตัวบนล่างเนี่ยก็เป็นไนลอนเหมือนกันนะเนื้อตัว body เนี่ยเป็นไนลอนทั้งหมดเลยนะครับผม มาสู่ที่ข้างหน้าก่อนข้างหน้าเนี่ยเราเจอบ่อแม็กกับ magazine ก่อนเลยนะครับตามตำแหน่งปกติของ MP5 นะครับผมที่ปลดแม็กนะครับอยู่ข้างหลังแม็กตรงนี้นะครับมี2จุดจริงๆมี2จุดมีตรงหลังแม็กตรงนี้เป็นก้านพับตรงนี้นะครับตรงกลางนะครับใช้ได้ทั้ง2มือนะครับกับอีกปุ่มหนึ่งนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มกดสำหรับมือขวานะครับสมมติถ้าเราใช้มือซ้ายเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้ก็ได้ กดตรงนี้ก็ได้แต่อันนี้มันแข็งนิดนึงอ่ะได้อยู่นะครับ กดออกมาได้เหมือนกันนะครับหรือก็ถ้าใครใช้ปกติก็ใช้บานพับตรงกลางนะครับมันก็เป็นบานพับที่เข้าถึงได้2มืออยู่แล้วนะครับปกตินะครับผมโอเคนะครับถอดแม็กออกมาดูนะครับตัวแม็กก็เป็นพลาสติกนะครับเป็น ABS นะครับธรรมดานะครับผมขั้วไฟฟ้านะครับยิงขั้วเหมือนกับไอตัวของ Cyma เลยนะครับแต่ใช้ด้วยกันไม่ได้นะผมลองให้ดูแล้วใน unbox นะครับน่าเสียดายนะครับไอตำแหน่งข้อ feed ไม่ตรงกันนะครับ ก็ทำให้ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับซึ่งก็น่าเสียดายจริงๆนะครับผม AK กลุ่ม AK ก็ไม่ co กันนะครับ <laughs> กลุ่ม MP5 ก็ยังไม่ co กันอีกนะครับก็น่าเสียดายแปลกๆนะครับอ่ะถัดเข้ามานะครับในส่วนของตัวปรับโหมดนะครับปรับโหมดเนี่ยก็จะมีลายนะครับ3ตำแหน่งนะครับเหมือนกับของจริงเลยนะข้างล่างเนี่ยจะเป็น safe แล้วก็จะเป็น paint สีขาวนะครับกดไกลไม่เข้านะ ตบขึ้นมาทีนึงเป็น semi นะครับตัวเนี้ยเป็นที่ปรับโหมดเนี่ยเป็น2มือด้วยนะเนี่ยดูผมปัดจากฝั่งนี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ไปด้วยเห็นปะก็คือใช้ได้2ฝั่งเลยนะครับต่อไปเป็น semi นะครับ semi ก็จะยิง1นัด นี่ประมาณนี้นะครับส่วน auto ก็นั่นแหละ นะครับ auto ก็ประมาณนั้นนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าครบดีนะครับ3โหมดแต่ว่าปรับอะไรไม่ได้นะก็คือมีแค่3โหมดนี้เท่านั้นนะครับตัวนี้ไม่มีบอร์ดไม่มีอะไรควบคุมเลยคือกดจ่ายไฟเนี่ย กดไกลไปเนี่ยจ่ายไฟเข้ามอเตอร์ทันทีนะมอเตอร์ปั่นทันทีไม่มีอะไรควบคุมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่ะกลับมาที่ตัว grip มือเนี่ย grip มือไม่มีอะไรเลยนะเป็นที่อยู่ของมอเตอร์นะครับก็เป็นทรงมาตรฐานของ MP5 นะครับก็ปกติดีนะครับไกเขาใหญ่อยู่แล้ว MP5 ไกเขาใหญ่ๆนะครับถือว่าแบบเข้านิ้วใหญ่นิ้วเล็กหรือว่าใส่ถุงมือเนี่ยใช้ได้แน่นอนนะครับไม่กระทบการใช้งานแน่นอนนะครับผมสต็อกนะครับพูดไปแล้วตอนต้นคลิปนะครับไม่มีอะไรเลยเป็น fix stock ปรับไม่ได้ ขยับอะไรไม่ได้เลยนะถอดได้อย่างเดียวโดยหมุดตัวนี้นะครับตัวนี้ดึงปุ๊บถอดทั้งชุดเลยนะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นทรงอื่นได้นะครับผมและส่วนหลังเนี่ยเป็นยางให้นะครับเป็นยางแต่มันเหมือนกึ่งยางกึ่งพลาสติกอ่ะมันเป็นยางลื่นๆนะมันเหมือนจริงๆมันเหมือนจะพลาสติกเลยแต่มันเป็นยางจริงๆผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรมันเป็นเหมือนผสมแบบพลาสติกเยอะเนี่ย เกาะไปเหมือนพลาสติกใช่ปะแต่ว่ามัน แบบมันนุ่มยางมันมีความแบบ บีบไปแล้วมันยวบยางได้อยู่อะ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ค่อยหนืดเหมือนยางเต็มนะครับตัวนี้ยังพอลื่นอยู่เห็นไหมยังพอลื่นอยู่นะครับแต่ว่าก็มีขรุขระให้นิดหน่อยก็ช่วยได้แต่ไม่ใช่ยาง หรือเป็นยางไม่รู้เรียกอะไรเหมือนกันงงๆนะครับจะยางก็ไม่ยางนะอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับภายนอกของ MP5 มันประมาณนี้เลยมันไม่มีลูกเล่นอะไรเท่าไหร่นะมันเป็นแบบ ทรงมาตรฐานตัวต้นแบบเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองยิงกันดูเลยดีกว่านะ ลองยิงนะครับผมใส่กระสุนก่อนนะกระสุนก็เปิดจากข้างบนนะครับเหมือนตัวไซมาเป๊ะคือเหมือนไซมาเป๊ะแต่ใช้กันไม่ได้นะครับ โทษฝั่งไหนดีวะ <laughs> ฝั่งไหนไม่อ่านไลน์กลุ่มเนี่ย นะครับใส่กระสุนเข้าไปนะครับผม ปิดชึบ นะครับเสียบแม็ก นะครับแล้วก็ปั่น ปั่นนานแล้วแต่เสียงไม่เปลี่ยนเลยไม่รู้ปั่นขึ้นหรือเปล่านะลองยิงดู นี่ ก็ ถือว่าแรงอยู่นะ อย่างที่บอกไปในคลิป unbox ครับตัวนี้เสียงแอบค่อนข้างดังกว่าที่มันควรจะเป็นนะแล้วก็กระสุนแอบแรงอยู่นะครับผม แต่ความแม่นก็งั้นๆเพราะว่าหนึ่งคือท่อสั้นใช่ไหมท่อประมาณคืบเดียวอย่างจากแม็กเนี่ยถึงปลายเนี่ยประมาณคืบนึงยาวกว่าคืบนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่มี hop up ด้วยไงนะครับไอ้รุ่นแบบทรงเดิมๆแกะกล่องมันไม่ได้ hop up อยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะแบบ ก็ไปตามนั้นนะ <laughs> นะครับไม่มี hop up อุ้ยแต่แรงจริง นะครับลองยิงจริง นะครับผมลอง auto ให้ดูนะครับ โอ้โห นะครับสวยงามสวยงามนะครับผม เดี๋ยวมาดูความแรงนะครับผมของ MP5 นะครับผมตัวนี้ก็เดี๋ยวลองดูซิประมาณเท่าไหร่นะครับขอจับตรงนี้นึงนะเล็งไม่ได้นะครับติดแม็กอ่ะเริ่ม229นะครับ222 226 233 227 247นะครับ221 226นะครับเฉลี่ยอยู่ประมาณ230แล้วกัน มีขึ้นลงบ้างนะครับ230อันนี้วืดบนนะบ้วนนะครับเหลือ199 2อ๋อกระสุนหมดแล้วนะครับมาเติมหน่อย มาดู auto กันนะครับผมเมื่อกี้ยิง test ให้ดูไปหมดแม็กเลยแม็ก MP5 มันไม่ได้จุเยอะไง <laughs> ผมก็ลั่นซะยาวเลยนะมาดู auto นะครับแบบ11นะครับผม นี่ auto แบบ11อยู่ที่11นัดต่อวินาทีนะครับซึ่งจริงๆคือน้อยมากเลยนะ อ่ะนะครับไปยิงมาแล้ว MP5 นะครับตัวนี้ถือว่ายิงดีนะครับไม่มีปัญหาการ feed เลยแล้วก็ยิงค่อนข้างมั่นคงนะคือความแรงไม่ได้เหวี่ยงเยอะนะครับผมแล้วก็คือคุมลูกได้ดีมากนะครับในระดับปืนที่ไม่มี MOSFET อะไรเงี้ยถือว่าเป็นการคุมลูกที่ดีนะเพราะว่ายิงไม่มี feed เบิ้ลเลยแล้วก็ไม่มี feed ขาดเลยนะครับผมถือว่าดีจริงๆนะครับความแรงอยู่ที่ประมาณ230นะครับเฉลี่ยนะครับผมใช้ test ด้วยลูกแดง LDT นะครับเปิดแข่ง LDT ลูกแดงนะก็อยู่ที่ประมาณ230นะครับผม FPS นะครับส่วนความรัวเนี่ยของแบบ11นะครับอยู่ที่11 <laughs> ซึ่งจริงๆมันถือว่าเป็นเลขที่ต่ำมากเลยนะสำหรับแบบ11นะครับซึ่งก็น่าจะหมายถึงว่าเฟืองกับสปริงเขาอาจจะแข็งอะนะเพราะว่ามันยิง230ไงมันไม่ใช่200ต้นเหมือนตัวสปริงมาตรฐานไงมันเป็นถ้าสปริงมาตรฐานมันจะอยู่ที่200แบบ205 210อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มันขึ้นไป230นะครับแล้วก็บางนัดขึ้นไป250เลยแสดงว่า สปริงเนี่ยเขาแบบว่าเป็นสปริงอัปเกรดมาแล้วระดับหนึ่ง นะครับทำให้การความรัวเนี่ยมันลดลงไปตั้งแต่ต้นเลยนะครับแต่ว่าได้ความแรงมาไงเราได้ความแรงแทนนะครับผมนะครับแต่พอแรงระดับเนี้ยก็ต้องมี hop up แหละถ้าไม่มี hop up นะมันก็ปิวนิดนึงคือเมื่อกี้ยิงเป้า ที่เป็นยิงเป้าคนนะก็ไม่ค่อยเข้าเป้าหรอก <laughs> ทาบตรงกลางไปเรื่อยๆก็ไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่นะครับเข้าประมาณไม่ถึงครึ่งนะเพราะว่ามันเนี่ยแต่ที่ออกเป้าไปมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมันก็แค่เหมือนฉลับออกไปแบบนิดเดียวอะแต่ว่าแบบที่มันเข้าเป้าได้มันก็ได้ไม่ถึงครึ่งนะครับแต่ว่าถ้าใส่ hop up เนี่ยมันจะช่วยได้นะครับอ่ะมาเคลียร์กระสุน MP5 กันนะครับ MP5 เนี่ยลอง ปรับ safe ก่อนนะครับคว่ำปืนเปิดแม็กนะครับจึ๊บนะครับมีลูกค้างไหมมีนิดหน่อย มีนิดหน่อย โอเคเปิด ฝาเก็บลูกไปชึบชึบชึบมีลูกค้างอยู่ใน3ทางด้วยมีลิ้นด้วยลองตบดูก่อน ตบดูออกมา2ลูกนะครับมีไหม มีอยู่ในรังเพลิงอีกลูกหนึ่งนะครับอาจจะต้องยิงทิ้งนะครับ ขออนุญาตยิงทิ้งนะครับ อ้าวไม่ออกแต่กระเด้งออกมาเมื่อกี้ไม่รู้เห็นในกล้องเปล่านะครับคือมันดีดคืนเพราะว่ามันไม่ได้เข้าไปในท่ออัดลมไงหมดแล้วนะครับตอนนี้หมดแล้วมาดูในแม็กนะครับแม็กมีปุ่มนะตรงนี้มีปุ่มอยู่ตรงกลางนะครับกดเลยคว่ำปุ่มกดได้เลยนี่ไหลออกมาหมดเลยนะครับไหลง่ายด้วยนะครับเปิดท่อเก็บนะครับแล้วก็เทคืน นะครับตัวนี้เทคืนค่อนข้างง่ายเพราะว่า ฝามันเล็กไง มาฝามันเล็กมันคว่ำใส่ปากขวดได้เลยเนี่ย คว่ำใส่ปากขวดได้เลยนะครับ อ่ะหมดยัง อ่ะหมดแล้วหมดแล้วนะครับหมดแล้วก็ปั่นแม็กอีกสักนิดนึงนะครับปั่นแม็กนิดนึง ปั่นแม็กนิดนึงแล้วก็มาเคลียร์ในท่อ feed อีกรอบหนึ่งนะครับน่าจะมีอีกสัก 2-3 ลูก สอง มีไหม หมดแล้วนะครับหมดแล้วหมดแล้วของจริงก็ใส่แม็กคืนเก็บได้นะครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับเก็บขวดเรียบร้อย MP5 ของ Sijun นะครับผมส่วนตัวนะครับผมคิดว่ายังสู้ไซม่าไม่ได้นะถ้าใครจะเล่น MP5 ทรงเนี้ยปืนเจลแบบเนี้ย ไปไซม่าดีกว่านะครับไซม่าคุณภาพดีกว่านะครับผมเรื่องแบบระบบแม็กอะไรอย่างเงี้ยมันยังดีกว่าอยู่นะครับวัสดุก็ไซม่าน่าจะยังดีกว่านะครับส่วนตัวผมชอบวัสดุไซม่ามากกว่านะครับตัวนี้นะครับผมยังสู้ไซม่าไม่ได้นะครับแต่ถ้าใครเป็นแฟน Sijun เนี่ยก็จัดได้เลยนะครับ Sijun มีหลายทรงด้วยมีตัว K ด้วยนะครับมีทรง A 2 3ด้วยนะครับก็ถือว่าลองเลือกกันดูแล้วกันนะครับเลือกได้ที่ไหนนะครับตัวนี้นะครับติดต่อ MikeyToys ได้เลยนะครับพิกัดใต้คลิปนะครับลองถามเขาดูว่ามี MP5 ของ Sijun ไหมแล้วก็มีทรงอื่นไหมนะครับถ้าทรงอื่นอาจจะต้อง pre-order นิดนึงนะครับผมเผื่อเขาสั่งเอามาให้ได้นะครับมันอาจจะมีตัวเลือกให้อยู่แหละแต่เขายังไม่ได้เอามาไงนะครับแต่ว่าถ้ามีลูกค้าสั่งปุ๊บรอบหน้าเขาก็สั่งให้ได้เลยนะครับแต่ก็รอรอบส่งของนิดนึงนะครับแต่ถ้ามีในสต็อกอยู่แล้วอย่าง MP5 ตัวนี้นะครับหรือว่าถ้ามันหมดก็ต้องรออยู่ดีนะครับลองถามไปก่อนแล้วกันผมไม่รู้ไงผมไม่ใช่ร้านนะครับผมก็ลองถามร้านเข้าไปดูประมาณนี้นะครับ MP5 ของ Sijun นะครับผมกดถูกใจถ้าคุณถูกใจนะกด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นอื่นๆในครั้งต่อไปแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆตรงกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและ MP5 ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเราจะอยู่คลิปไหนกันต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในคลิปหน้าเลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย